ใครนะคะที่กำลังตามหากล้องวงจรปิดในราคาประหยัดและคุ้มค่านะคะ ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของเรานะคะ จะเป็นรุ่น MP11C นะคะ ตัวนี้ความคมชัดนะคะจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ ระบบของเราจะเป็นระบบ Robot Camera นะคะ สามารถเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เป็นกล้อง PTZ Camera นะคะ สามารถ pan ได้ 355 องศานะคะ ก้มเงยได้ 90 องศานะคะ และยังสามารถซูมได้ด้วยนะคะ และกล้องของเรานะคะ ด้านบนนะคะ สามารถใส่การ์ดดูย้อนหลังได้นะคะ และด้านหลังของเรานะคะ มีไมค์และลำโพงให้ในตัวแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ
สามารถดูออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ผ่านแอป Starvix ของเราตัวนี้นะคะ มี Smart IR ให้พร้อม ดูได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน และเรายังมีอุปกรณ์มาให้ครบถ้วน
เห็นแบบนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสินค้าของเรามีพร้อมส่งนะคะ และมีรับประกัน 1 ปีเต็ม หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดอยู่นะคะ ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ นี่เลย